วิวคอสเมติก EP นี้มาในหัวข้อ ขายอะไรดีกับ 5 วิธีเลือกสินค้าสร้างแบรนด์เครื่องสำอาง ถ้าคุณอยากทำแบรนด์เครื่องสำอาง มีความพร้อมที่จะทำแบรนด์ มีความรู้และเงินทุนแล้ว แต่ไม่รู้จะเลือกสินค้าหรือผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนมาทำแบรนด์ดีกำลังสับสนหรือเป็นมือใหม่ในการทำแบรนด์เครื่องสำอาง วิวมี 5 วิธีที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 1 เลือกสินค้าตามที่ตลาดชอบ ตามกระแสหรือกำลังฮิต การทำตามกระแสจะช่วยให้คุณมีโอกาสขายได้สูงค่ะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ที่วิวรับผลิตสินค้าให้กับลูกค้ามาหลายปีแล้วนะคะ ช่วงแรก ๆ ของการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยวิวเริ่มรับผลิตให้ลูกค้าประมาณปี 2014-2016 ค่ะ กลุ่มสกินแคร์อย่างเช่นเซรั่มครีมทาหน้ากลุ่มลดสิวหรือกลุ่มสบู่จะฮิตมาก ต่อมาก็จะมีกลุ่ม BB CC DD ทาผิว ที่ทาแล้วให้ความเนียนขาวทันที ช่วยบำรุงแล้วก็กันแดดได้ด้วยก็ขายดีเช่นกันค่ะ พอเข้าปี 2017 ถึง 2019 กลุ่มเมคอัพอย่างลิป matte soft matte ก็จะฮิตมาก ๆ และยังฮิตจนถึงตอนนี้นะคะ พอเจอโควิด -19 ช่วงปลายปี 2019 ถึงปี 2022 ก็จะฮิตกลุ่มสเปรย์แอลกอฮอล์หรือสินค้ากลุ่มทำความสะอาด ลดการสะสมของเชื้อโรคค่ะ พอหลังโควิดกลุ่มเมคอัพและสกินแคร์ก็กลับมาอีกครั้ง ถ้าเป็นกลุ่มลิปสติกตอนนี้จะฮิตเป็นลิปกลอสปากฉ่ำวาว หรือลิป soft matte ที่ไม่ matte มากไป ส่วนสกินแคร์ก็จะเน้นไปที่ความชุ่มชื้นสุขภาพดี ลดริ้วรอยหน้าเด็กลงค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มน้ำหอมด้วยนะคะ เพราะหลังโควิดคนออกไปใช้ชีวิตกันตามปกติต้องแต่งหน้าสวย ตัวต้องหอมทำให้สินค้าหลาย ๆ กลุ่มฮิตขึ้นมาค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ตัวสินค้าหรือเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระแสยังมีเรื่องของ packaging ด้วยนะคะ เช่นตอนนี้กำลังฮิตลิป 2 ด้าน เพราะสามารถใช้แบบ 2 in 1 ได้ ด้านหนึ่งเป็นลิปเนื้อกลอส ด้านหนึ่งเป็นเนื้อ topper เคลือบไม่ให้ติดแก้วหรือติดแมสค่ะ หรือจะเป็นลิปที่ด้านหนึ่งเป็นลิป tint ด้านหนึ่งเป็นลิปกลอสทาทับเป็นต้นค่ะ ถ้าคุณอยากทำแบรนด์สินค้าที่เป็นกระแสหรือกำลังฮิต แนะนำให้ศึกษาเทรนด์เครื่องสำอางเยอะๆนะคะ แล้วก็เกาะกระแสนั้นเลยค่ะ ข้อ 2 เลือกสินค้าตามกลุ่มเป้าหมาย การเลือกแบบนี้ดีนะคะ เพราะคุณจะสามารถเจาะจงไปที่ผู้ซื้อ เช่น กลุ่มวัยรุ่น วัยทำงาน หรือวัยที่มีอายุหน่อย ก็จะทำให้คุณสามารถทำการตลาดได้ตรงจุดขายยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณผลิตลิปสติกขายกลุ่มวัยรุ่น แน่นอนว่าสีลิปต้องเป็นสีแนวสดใสหรือสีอ่อนๆ ไม่ใช่สีแรงๆ อย่างแดงหรือน้ำตาลเข้มนะคะ ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแพ็กเกจก็จะต้องน่ารัก ขนาดบรรจุอาจจะเล็กลงหน่อย ราคาต้องไม่แพง การทำการตลาดก็ต้องเน้นขายออนไลน์ไปทาง TikTok เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าคุณไปเจาะกลุ่มวัยที่มีอายุหน่อย แน่นอนว่าต้องกังวลเรื่องริ้วรอยค่ะ เพราะฉะนั้นสกินแคร์ก็ต้องเน้นไปที่ลดริ้วรอย ช่วยเรื่องฝ้ากระ ให้ความชุ่มชื้น อย่างลิปสติกเนี่ยก็อาจจะเน้นไปที่ลิปเซรั่มช่วยลดปากดำคล้ำเป็นต้นค่ะ ส่วนการทำการตลาดถ้าเน้นออนไลน์ก็อาจจะไปทาง Facebook TikTok บวกกับการให้ความรู้เพื่อทำให้น่าเชื่อถือด้วยค่ะ ข้อ 3 เลือกสินค้าตามที่ตัวเองชอบหรือใช้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงจนมั่นใจ ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนที่ชอบดูแลผิวมาก ผิวสวยเนียนจนคนทัก ก็อาจจะทำผลิตภัณฑ์กลุ่มสกินแคร์ดูแลผิว หรือถ้าคุณเป็นคนชอบแต่งหน้า ทาลิปสติกทีไรคนทักทุกที ก็ทำแบรนด์ลิปสติกขายซะเลย เป็นต้นค่ะ ข้อดีคือถ้าคุณทำแบรนด์ในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือใช้เองจริงๆ เวลารีวิวมันก็จะอินแล้วก็เสนอออกมาได้ดีจนทำให้คนซื้อตามค่ะ เพราะฉะนั้นให้สังเกตคนรอบตัวด้วยนะคะ ว่าเขาชื่นชมคุณในด้านไหน หรือมีคำถามในด้านไหนคุณก็มาทำแบรนด์สินค้าตัวนั้นเลยค่ะ ข้อ 4 เลือกสินค้าที่ไม่เหมือนใคร แพ็กเกจไม่ซ้ำใคร วิธีนี้คือการพัฒนาสูตรเฉพาะแบรนด์ของตัวเอง หรือใช้แพ็กเกจที่ขึ้นผลิตใหม่เฉพาะแบรนด์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากทำแบรนด์สกินแคร์ตัวหนึ่งที่ใช้สารสกัดพรีเมียมไม่ซ้ำใคร ก็ต้องมีค่าพัฒนาสูตรหรือมีขั้นต่ำในการผลิตที่ปริมาณสูง เช่น ลงทุน 50,000 ขึ้นไป หรือผลิตจำนวนหลักพันชิ้น แต่ถ้าคุณต้องการแพ็กเกจหรือสีของแพ็กเกจที่ไม่เหมือนใคร ก็จะเป็นออเดอร์สั่งผลิตใหม่ค่ะ จำนวนการสั่งอาจจะหลายพันชิ้นหรือหลักหมื่นชิ้น ข้อดีคือแบรนด์ของคุณจะแตกต่างนำเทรนด์ไม่ซ้ำใคร แต่ข้อเสียคือต้องใช้เงินลงทุนสูงหน่อยค่ะ ซึ่งถ้าคุณเป็นมือใหม่การลงทุนแบบนี้อาจจะเสี่ยงเกินไปนะคะ เพราะถ้าคุณมีเงินลงทุนจริงๆ ก็จะต้องวางแผนให้ดีๆ ให้สินค้านั้นตรงกับกระแส ตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ตั้งไว้ และเป็นสินค้าที่ชอบใช้เองจริง อินกับสินค้าของตัวเองด้วยก็จะยิ่งดีเลยค่ะ และสุดท้ายข้อ 5 เลือกสินค้าสู่มาตรฐานของโรงงาน อันนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่งบไม่สูงมากนะคะ ตัวอย่างเช่น โรงงานมีโปรโมชั่นผลิตสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นสู่มาตรฐาน เริ่มต้นเพียงหลักร้อยชิ้น อยู่ในงบประมาณที่คุณตั้งไว้ คุณก็อาจจะเลือกทำแบรนด์ตัวนี้ก่อนค่ะ มันอาจจะซ้ำกับคนอื่นนะคะ แต่ให้คุณไปเน้นที่การออกแบบ การสร้างตัวตน การสร้างแบรนด์ หรือทำการตลาดแทนค่ะ หาวิธีทำคอนเทนต์หรือโปรโมทให้คนอยากซื้อให้ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีเลือกสินค้าแบบไหน ตั้งแต่ 1 เลือกตามกระแส 2 เลือกตามกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย 3 เลือกตามสิ่งที่ตัวเองชอบ 4 เลือกสิ่งที่ไม่เหมือนใคร หรือ 5 เลือกตามสูตรที่โรงงานมี ทั้งหมดนี้ต้องมีความรักในสิ่งที่ทำค่ะ บางทีคุณอาจจะเหนื่อยเพราะขายไม่ได้หรือเบื่อที่จะทำ แต่ขอให้คุณนึกถึงผลลัพธ์ของมันว่าคุณทำไปเพื่ออะไร คุณก็จะไม่ท้อและลุยต่อได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้มือใหม่ในการสร้างแบรนด์และคนทำธุรกิจทุกคนนะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาความรู้ทางเครื่องสำอางแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม วิวคอสเมติก ด้วยนะคะ หรือถ้าคุณสนใจทำแบรนด์เครื่องสำอางโดยให้วิวเป็นที่ปรึกษา สามารถติดต่อได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ